เราเคยเห็นแต่มุมหวานๆทั้งอ้อนทั้งขี้ขลาดของแก้วอินดี้ มาดูมุมดื้อของแก้วในวันที่เขาไม่ยอมใคร ถ้านายเข้าเราขอออก ไงล่ะครับ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ ส่วนนี่อีกตัวพลายคำน้อย ผู้ชายที่ดูเหมือนไม่ดื้อ แต่เขาเนี่ยดื้อพอตัวเลยนะครับ ก็มีแต่พี่โบเท่านั้นแหละครับที่เอาเขาอยู่ เพราะเขาเนี่ยเชื่อคนเดียวเลยจริงๆ ส่วนพี่ภพเนี่ยยังมือสมัครเล่น ต้องใช้เวลาในการสื่อสารกับพลายคำน้อยอีกนานพอสมควร ในทุกๆวันพลายคำน้อยเขามีกิจกรรมทุกวัน ก็แล้วแต่บรรยากาศครับ ช่วงนี้เนี่ยหญ้าเริ่มแตกยอดแล้วครับ เริ่มมีใบสีเขียว เหมาะที่จะเป็นอาหารให้กับพลายคำน้อย พลายคำน้อยเป็นช้างน้อยผู้รักอิสระ เขาชอบเดินทอดน่องไปเรื่อยๆอย่างสบายใจไม่เร่งรีบไม่วุ่นวาย แม้จะเดินเล่นอย่างอิสระ แต่เขาก็ไม่เคยไปไกลจากจุดเดิมมากนัก เพราะรู้ว่าที่ตรงนี้เนี่ยมีพี่โบ้คอยดูแลความปลอดภัยให้เขาอยู่อย่างห่างๆอย่างห่วงใย ระหว่างที่เขาเดินเล่นก็ไม่ลืมที่จะหยิบโน่นหยิบนี่กินนิดหน่อย เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศรอบตัว หูพับโบกเบาๆตามจังหวะลม ราวกับว่าผมเนี่ยมีความสุขดีนะที่ได้อยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างพลายคำน้อยกับพี่โบคือสายใยของความไว้ใจ แม้จะไม่ได้เดินเคียงข้างกันตลอดเวลา แต่ก็รู้ว่ามีอีกฝ่ายห่วงใยอยู่เสมอ หลังจากเดินแล้วก็กิน แล้วก็มาเดินเล่นที่ลานสุดโปรด ซึ่งเป็นสถานที่ที่พลายคำน้อยนอนช่วงกลางคืนครับ ของเล่นสุดโปรดของพลายคำน้อยก็คือล้อยางนี่แหละครับ ดูสิครับสนุกสุดๆ ดูเขาเล่นเพลินดี ทั้งแก้วอินดี้และพลายคำน้อย ตอนนี้อยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดจากมนุษย์อย่างเราๆ เขาทั้งสองได้รับการดูแลอย่างดีเลยครับ ได้รับการเติมเต็มในเกือบทุกๆด้าน สำหรับแก้วอินดี้ เขาคือช้างป่าอย่างแท้จริง ถึงแม้วันนี้จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล แต่สถานะเขายังเป็นสัตว์ป่าที่มีหัวใจเสรีดังเดิม เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างเข้าใจและเคารพในเสรีภาพนั้น จึงมีขอบเขตที่ชัดเจนในการดูแล ไม่ล้ำเส้นเกินจำเป็น ปล่อยให้แก้วได้ใช้ชีวิตในแบบของเขาเอง และแม้วันนี้ยังจะอยู่ตรงนี้ เชื่อว่าแก้วเขาไม่เคยลืมว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องกลับคืนสู่ป่า กลับไปใช้ชีวิตอย่างช้างป่าที่แท้จริง สำหรับพลายคำน้อยอดีตของเขาเราอาจไม่รู้แน่ชัด แต่เส้นทางข้างหน้าถูกวางไว้แล้วว่าเขาเนี่ยจะต้องเติบโตเป็นช้างบ้าน อยู่ภายใต้การดูแลของคนที่เข้าใจและใส่ใจเขาอย่างแท้จริง ตลอดเวลาที่ผ่านมา น้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจ และในวันนี้เราทุกคนเชื่อว่าพลายคำน้อยเขาพร้อมแล้วที่จะเดินทางไปบ้านหลังใหม่ สถานที่ที่พร้อมมากกว่าเดิม มีผู้ดูแลที่อบอุ่น และมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในระยะยาว ช้างน้อยตัวนี้พร้อมแล้วทุกอย่างครับ เหลือเพียงแค่เวลา เหลือเพียงแค่หมายกำหนดการเท่านั้นเอง สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบมาเจอเขาได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย จังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่ครับ คลิปที่เราเห็นอยู่เนี่ยช้างป่าเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่ในป่า แต่ออกหากินนอกพื้นที่ พวกเขาออกมาคงจะแปลกใจครับทำไมเดินไปทางไหนก็เจอแต่ไร่แต่สวน ป่าที่เราเคยอยู่ไปไหนหมด อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ช้างป่าออกหากินในระยะทางที่ไกลขึ้น และที่สำคัญอาหารด้านนอกมันสมบูรณ์กว่าในป่า รีบแก้ปัญหานะครับ ก่อนที่จะบานปลายไปกว่านี้ อย่าทำให้ประชาชนและช้างป่าต้องทำร้ายกันเองเลยนะครับ เชื่อว่าถ้าลงมือทำมันก็ทำได้ แค่คุณจะทำเมื่อไหร่ เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล ขอบคุณทุกๆการดูแลครับ